เฮือนพ่อปั๋นแม่ฟองจันทพรมบ้านวัดหลวง ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นเฮือนยุคหลังนะครับ หลัง ท้ายๆของ การรุ่งเรืองของเฮือนไม้ก่อนจะมีการเข้ามาของเฮือนแบบตึกนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศ ขึ้นมานะครับเนาะขึ้นมาบนเฮือนละ เป็นจานกว้างนะครับ เวลาขึ้นมามันจะแหมอารมณ์หนึ่งเลยครับเนาะเอาการจานกว้างเนี้ยนั่งพอ นะจะเห็นลมลื่นดีขนาดครับผมก็ใช้บานเฟียมแบบ เปิ้นฮ้องว่าแบบสายฝนเนาะเป็นเส้นละต่ออีนะครับ ครับผมมาแล้วก็มีห้องนอน ทำอยู่3ห้องครับมีห้องนอนใหญ่อยู่ฝั่งนี้ ห้องเล็กอยู่ฝั่งนี้ครับทะลุไปก็จะเป็นของครัวนะครับเนาะ ครับ ที่มาด้านข้างครัวก็จะเป็นบันไดหลังครับด้านบันไดหลังเลยเนาะ ด้านหลังก็โล่งครับก็ตีไม้เป็นเว้นระยะให้ลมผ่านนะครับ ก็เป็นเตาไฟเป็นอย่างครับ ที่สุดแล้วเฮือนก็คือพระราชวังของทุกคนนะครับ บอกว่าจะหลังใหญ่หลังเล็กล้วนมีความหมายสำคัญต่อทายาทเจ้าของที่มีความผูกพัน ความรักความอบอุ่นสิ่งที่อยู่ภายในเฮือนนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ ในความเป็น เฮือนหรือว่าบ้านของทุกคนครับ
บ้านหลังนี้นะครับมัน เป็นของ พ่อผมเนาะเป็นนั้น นายปั่นอะ ปั่นจันทผม
ครับ
แต่ว่ามาอยู่ตอนนี้ตีนี้นี่ ก็ ปี 2508นะ
ครับ
ปี2509น้ำท่วมเนาะ
อืม
บ้านหลังแรกนี่ก็เป็นบ้าน ไม้ครับเป็นไม้ป่าแล้วก็ไปเป็นมุงค้า
ครับ
แล้วน้ำท่วมปั๊บก็มันก็เสียหายไปก็มาแปลงใหม่ไปอยู่เราเข้านะครับอยู่เราเข้าก็
อืม อืม
แปลงให้เพิงอยู่แล้วเข้าก็ ไปเก็บตังใดก็มาปีพ.ศ. 2518ก็มาแปลงบ้านหลังนี้ครับ
อืม อืม
ก็ผมเป็นอันศาลาเองเนาะเป็นศาลาเองแล้วก็แปลงคือพ่อคือแม่นะ
ก็ ครับ ครับ อืม
8 คนครับผมคนเก่าเนาะเก้าคนผม
อืม
ตอนนี้ก็แบ่งกันอยู่ แยก
อืม ตกลงแบ่งแยกในเรื่องจัดการเรื่อง มรดกนี่เราเป็นพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
เราดูแลกับน้องมาตลอดเนาะ
ดูแลกับน้อง
ครับผม เฮือนหลังนี้ปัจจุบันนี้ให้ใครดูแลอยู่ครับ
ตอนนี้มีชุมพลกับอัชราดูแลอยู่
อ๋อครับ
กว่าจะไปเห็นหลังนี้ได้ก็ ลำบากกันเนาะปอก็เก็บหอมรอมริบมาได้ สร้างเนี่ยสร้างตัวมาแล้วไม้ก็ยังเลยเองนะนี่ไม้ก็ปอเลยเองเลย
อ๋อครับผม
แป้นปื้นเนี่ยนะแป้นเลยเอง
เนาะ
แล้วได้แป้นฝาไปยังก็ซื้อเอา ตอนนั้นนี่ไม้ก็เป็นยกเนาะผมคิดเป็นยก
ๆครับผม
ยกหนึ่ง200 250 บาทอ่ะ
ครับ
ยกก็มี 16 วาอย่างเนาะ
ครับ
ตอนนั้น มันไม้ก็ถูกหน่อย แต่ตอนนี้ไม้บ่ไหวแล้ว แปง
ครับ ครับ มีความผูกพันกับเฮือนหลังนี้อย่างใดพ่องครับ ศาลา
ก็ ตอนอยู่ก็ยังมีอันนั้นเนาะ มันพ่อเปิ้นคนสร้างเนาะ เป็นคนแป๋ง
ครับ
อยู่กับป้อกับแม่นี่ก็ พอมีครอบครัวแล้วก็แยกลง
ครับ
แยกลงไว้ให้น้อง
ครับ
น้องก็แยกลง แยกลง ก็เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่สองคน
ครับ
ที่เหลืออยู่ชุมพลกับอัชราดูแลนี่
ครับ
สมัยก่อนมันบ่มีไฟฟ้าเนาะ เป็นมือ
ครับ
ใจ๊มือเท่านั้นเลย เป็นกบมืออะ
ครับ
เต่ามืออย่างนี้เนาะ ใจ๊มือ ใจ๊มือ เต่ามือหมด ทุกอย่างเต่ามือหมดเลย
อือฮึ
แล้วพอผมมาเป็นก็เป็น ก่อนนั้นยังเป็นบ่ได้ใจ๊ตะปูนะครับ ตอนนี้ยังใจ๊ตะปูแล้วเนาะ
ครับ
ใจ๊ตะปู ใจ๊น็อตมา
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยบ่ใจ๊ตะปูอะ แต่ก่อนเนี่ย สมัยก่อนยังเป็นเจาะเอาหมดนะ เป็นคือเป็นแป๋ เป็นตรง เป็นหยังเจาะ เป็นหมดเลย บ่มีใจ๊เหล็ก
ครับ
แต่ตอนนี้ใจ๊เหล็กมา ใจ๊ตะปูมาก็ตอก ตะปูตอกเอา
อือฮึ
ตอนนี้ก็มันสมัยนี้มันก็ไม้ก็บ่ค่อยมีเนาะ
ครับ
ไม้ก็หมดไปเลย ก็เลยใจ๊ปูนใจ๊เหล็กมาเดี๋ยวนี้ นี่ก็จากไม้มันก็ มันจะหายไปตอนเหล็กอย่างโผล่มาเนาะ เป็นเหล็กเป็นปูนโผล่มาก็
อืม
พ.ศ. ไอ้ พ.ศ. ไม้มันหายเชียงของนี่นะ
ครับผม
ไม้เปิ้นไปปูนโผล่มาก็ประมาณ พ.ศ. นี่ พ.ศ. 30 เนี่ยนี่ พ.ศ.
ครับ
30 เนี่ย
ครับ
ที่มัน ที่เป็นไม้เนี่ย เป็นบ้านไม้นี่นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้แป๋งไม้ก็คงยากแล้ว
อืม
เป็นไม้เชื้อราหมดแล้วตอนนี้ บ้านหลังนี้ก็พยายามจะบ่เตะนะ ก็จะบ่เตะ อย่าฮักอนุรักษ์ไว้ก่อน ว่าเป็นบ้านเก่าก่อนนี่นะ
ครับ
เพราะเป็นของพ่อของแม่เนาะ
ครับ